สวัสดีครับกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ การแก้ไขนะครับ เครื่อง Poco F2 นะครับ อาการที่เจอส่วนมากเลยนะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับ ตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ จะเจอค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เปลี่ยนตัวชาร์จก็ไม่หายนะครับ ส่วนใหญ่อาการจะเป็นที่เมนบอร์ดนะครับ สำหรับท่านใดที่ติดปัญหาเดียวกันนี้นะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับหรือว่าซ่อมแล้วไม่หายนะครับ สามารถเข้ามาซ่อมที่ร้านนะครับ รอรับได้เลยนะครับ ราคาซ่อมนะครับไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ตอนเราเสียบสาย USB นะครับ เข้ากับตัวชาร์จนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กล้องก่อนนะครับ สังเกตเห็นว่านะครับชาร์จเท่าไหร่นะครับ ตัวเครื่องก็ไม่กินกระแสไฟเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการซ่อมตัวเครื่องกันครับ อันดับแรกนะครับต้องขอวัดนะครับไดโอดของเครื่องนะครับว่าตัวเครื่องนะครับไดโอดปกติหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะวัดโวลต์นะครับว่า กระแสไฟของเครื่องนะครับ เข้าปกติไหมนะครับ ถ้าเข้าปกติแล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าปัญหาของเครื่องนั้นเกิดจากอะไรนะครับ หรือว่าไฟไม่เข้านะครับ ปัญหานั้นเกิดจากอะไรเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยว ท่านใดที่มีปัญหาเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ของร้านนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เราทิ้งไว้ให้นะครับ รวมไปถึง LINE ID เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0938989099 นะครับ สามารถทักมาทั้ง Facebook หรือ LINE ก็ได้นะครับ เอาที่คุณลูกค้าสะดวกนะครับ ส่วนท่านใดที่หาไม่เจอเดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมไว้ให้นะครับ จะได้สะดวกในการส่งข้อมูลมานะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปทำการซ่อมก่อนนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับที่ตรวจสอบพบนะครับก็คือ ไฟนะครับ VBus นะครับไม่ทำการ Connect ตัวเครื่องนะครับ หรือว่าไฟ VBus มีปัญหานั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยว เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำการทดสอบเครื่องกันนะครับว่าหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะชาร์จเข้าปกติหรือเปล่านะครับ โอเค เราเสียบสายชาร์จเข้าไป 1 2 สังเกตเห็นนะครับว่า ตัวไฟนะครับวิ่งเข้าตัวเครื่องนะครับ 1.36 แอมป์นะครับผม ก็โดยปกติแล้วหัวชาร์จโทรศัพท์เรานะครับ ก็จะมีไฟประมาณ 1 แอมป์นะครับ ที่จะปล่อยกระแสไฟเข้ากับสายชาร์จเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกกระแสไฟนะครับว่ากระแสไฟนะครับวิ่งเข้าตัวเครื่อง ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าประมาณ 1 แอมป์นะครับ ขึ้นลงบวก 10 นะครับ แสดงว่าปกตินั่นเองนะครับ ตรงนี้ ไฟ VBus มาแล้วนะครับ ก็ ทำให้เครื่องเปิดติดนะครับสำหรับ ท่านใดที่ ติดปัญหา ตัว Poco F2 นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่า จะมาที่ร้านนะครับ แก้ไขก็รอรับได้เลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้เจอค่อนข้างเยอะนะครับ กระแสไฟชาร์จเข้าปกติแล้วนะครับ เครื่องเปิดติดใช้งานได้นะครับ เตรียมพร้อมที่จะส่งกลับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการประกอบ ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ ส่งกลับให้กับคุณลูกค้าครับ โอเคครับ หลังจากประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทดสอบการชาร์จสัก 10 นาทีนะครับ ว่าตัวเครื่องชาร์จใช้งานปกติหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ชาร์จเข้าปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราซ่อมตรงจุดนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ เสียตรงไหนซ่อมตรงนั้นนะครับ เราไม่ใช่สุ่มซ่อมนะครับ ว่าตัวนู้นจะเสียหรือตัวนี้จะเสียนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0938989099 นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น LINE ID นะครับ ก็เป็น LINE ID เบอร์ 093 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ กดพิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID นะครับ 0938989099 นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ LINE ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung A31 นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ 0938989099 นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และ Facebook นะครับ เป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิษฐ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกดทักส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ